ฮัลโหล มาเจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ คนเราเช้ามาต้องล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ปากเหม็น นี่ค่ะ ปากเหม็น เหงือกบวม มีหินปูนนะคะ ฟันโยก ฟันผุ ฟันบวมนะคะ ปะฟันปวดฟันค่ะ นี่ค่ะ เหงือกบวมนะคะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ สไมล์ออนค่ะ ยาสีฟันสไมล์ออนค่ะ ใช้ดีนะคะ ใช้นิดเดียวเท่าเม็ดข้าวโพดค่ะ หลอดใหญ่ๆ ขาวๆ นะคะ หลอดแค่ 100 กว่าบาทเองเพื่อนๆ สนใจทักทายนะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านใช้ค่ะ ใช้ดีค่ะ ถ้าใช้ไม่ดีไม่กล้ามาพูดทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อนๆ มีคนสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ นี่ค่ะ สไมล์ออน ยาสีฟันค่ะ มีว่านหางจระเข้ในนี้ด้วยนะคะ เป็นแผลถูกไฟไหม้ น้ำร้อนลวกเนี่ยค่ะ ป้ายทาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ว่านหางจระเข้มันจะไปสมานแผลนะคะ นี่ค่ะ ใครที่เป็นริดสีดวงนะคะ นี่ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ไม่เชื่อลองดูได้เลย แฟนฉันใช้อยู่ค่ะ เขาบอกว่ามันหายแล้ว มันไม่เป็นแล้ว เขาบอกเขาถ่ายแข็งมันไม่ออกมาแล้วหัวมันอะ สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะคะ สไมล์ออน ยาสีฟันค่ะ ของสุเรียนค่ะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า